จงกดไลค์คลิปนี้จงกดไลค์คลิปนี้อันนี้คือนาฬิกาสะกดจิตจงกดไลค์กดไลค์โดนเลยกดหรือยังกดแล้วก็ดีมากๆเลยนะสะกดจิตชึบชึบชึบเฮ้ไปดีกว่า อะชึบขออีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่ใจสะกดจิตกดไลค์กดไลค์กดกระทืบไลค์กดคอมเมนต์ด้วยก็ดีนะกดแล้วใช่ไหมกดแล้วก็ดีไปละเอว
เอาล่ะแกถึงบ้านแล้วโว้ยเราเอาเรือเราเช่าเรือมาแต่ว่าคืนเกินเวลามันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งประมาณแบบสิบห้าทีเองอ่ะ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีเจ้านายจ๋านายจ๋าเกินเวลานะ
อ๋อผมรู้แล้วครับเดี๋ยวผมเอามาคืนพอดีเลยอ่ะนี่ครับผม
โอ้คงไม่ได้นะนายนายจ๋าถ้าเกินเวลาขนาดนี้ต้องปรับเงินคูณสองนะนายจ๋า
เดี๋ยวคูณสองเลยเหรอคือผมเช่าเรือวันละสามร้อยบาทแต่ถ้าผมเกินสิบห้าทีมันหกร้อยมันเกินไปหรือเปล่าครับ
โอ้คงไม่ได้จ้านายจ๋าถ้าเกินเวลามันเป็นกฎของทางบริษัทนะจ๊ะ
เดี๋ยวคุณบอกว่ามันเป็นกฎของทางบริษัทแต่แต่ผมไม่เคยรู้เรื่องกฎนี้เลยนะครับ
อ๋อมันเป็นกฎเฉพาะแบบคนที่อ๋อเป็น วี ไอ พี ท่านถึงรู้จ้ะนายจ๋า
เดี๋ยวอย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่าครับถ้าผมรู้ก่อนหน้านี้ว่าโดนโดนปรับผมก็มาคืนแล้วแต่ทีนี้ผมติดปัญหานิดหน่อยอะเรือคุณก็ชอบรั่วด้วยผมก็เลยต้องไปซ่อมบ่อย
โอ้เป็นความผิดของทางคุณนะที่ขับเรือไม่ดีหรือเปล่านายจ๋าไม่ได้ความผิดของเราเลย
โอ้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอ่อผมไม่คืนหรอกไปแล้วเว้ย
โอ้ยแม่งเอ้ยตังก็ไม่จ่ายมานี่นะ
เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ยวิ่งก่อนแล้วเว้ยฉันไม่ยอมจ่ายหรอกมันแพงเกินไป
โอ้ยหัวขโมย
ไม่ใช่หัวขโมยเฮ้ย ล็อกบ้านเลย
แม่งเอ้ยออกบ้านมาเดี๋ยวนี้นะนะจ๊ะถ้าไม่ออกมาฉันจะไป เอ่อทำอะไรดีวะไม่ไม่รู้แล้วถ้าไม่ออกก็เจอกันแน่
ไปเจอกันยังไงฉันไม่ออกจากบ้านหรอกเว้ยอุ้ยฉันมีข้าวกินทุกอย่างพร้อมพร้อมลุยแบบ ไปเลยชู่
โอ้ยแม่ฝากไว้ก่อน
เฮ้ยโอเคเอาล่ะเราจะออกจากบ้านยังไงดีวะในช่วงนี้เอาเป็นว่าสองสามวันนี้ไม่ออกจากบ้านแล้วกันเผื่อโดนดักตีงั้นเดี๋ยวเราก็สั่งข้าวมากินแล้วกันเดี๋ยวเปิดแอปก่อนเลยเอาสั่งเลยดีนะเอาเป็นสั่งแบบ เค เอฟ ซี แม่เออ เค เอฟ ซี ดีกว่าใครจะไปยอมจ่ายเงินค่าเรือสองเท่าวะชื่อ เค เอฟ ซี คุ้มกว่าอีก
ได้เดี๋ยวเจอกันแน่ไอ้คนไม่จ่ายเงินอ้าวฮัลโหลฮัลโหลเออพวกเราเหรอเราได้เวลาทำการแผนเดิมแล้วไอ้แผนคนไม่จ่ายเงินอ่ะเดี๋ยวเรายกบ้านมันอ่ะไปไว้ในทะเลแม่งเลยโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันคืนนี้เออ thank you thank you ขอบใจไปหลายๆเด้อ เอาล่ะเอาล่ะลูกน้องตามฉันมาเดี๋ยวเราจะจะเอาเราต้องเอาเชือกนะพัดมัดบ้านก่อนโอเคไหม เร็วมัดเลยมัดให้หมดมัดให้พร้อมเออยังไงวะฉันลืมวิธีทำแล้วอ่ะโอเคล้อมบ้านเลยเด้อ อ่าอย่างนี้ต่อแล้วก็อย่างนี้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 โอ้เร็วๆเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่นเบาๆเด้อเบาๆเด้อเดี๋ยวมันตื่นเฮ้ยเอาไวจังเลยอะเราอะโอ้เสียจะมัดเลยต่อไปก็เดี๋ยวเออมัดข้างบนด้วยต่อขึ้นไปเลย
เอ้ยเช้าแล้วเว้ยไปซื้ออะไรกินดีกว่าเอ้ยอากาศทำไมวันนี้อากาศเย็นปกติว่าฝนตกแน่เลยน่าจะใช่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉัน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 นอนน้อยไปเหรอวะเนี่ยหรือว่า อะไรอะเดี๋ยวนะจริงปะเนี่ย เดี๋ยวทำไมบ้านฉันอยู่ กลางทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกาแบบนี้วะเนี่ย โอ้ยฮัลโหลครับไอ้เกาะข้างหน้าด้วยก็เหมือนจะเป็นเกาะร้างด้วยน่าจะไม่ใช่เกาะคนแสดงว่า นี่เราหลับลึกขนาดที่มีคนยกบ้านเราไปไปกลางทะเลแบบนี้เลยวะเนี่ย หรือว่าจะเป็นไอ้ไอ้ชาวประมงแน่เลยที่เรามีเรื่องอ่ะเพราะว่าเรามีเรื่องแค่สามร้อยบาทมันเอาบ้านเรามาไว้ที่นี่เลยเลยเนี่ย ทำทำไมวะเนี่ยอุยเกาะนั้นน่าไปสำรวจอ่ะโอเคไม่มีทางเลือกอยู่ไปก็แย่แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินด้วยเออแทบบ้านหน่อยเลยก็ได้วะเราต้องแทบบ้านทำเรือด่วนเรือที่แบบไม่แข็งแรงเท่าไหร่ต้องแทบบ้านด่วนเลยอ่าแล้วก็ใส่กล่องคราฟอย่างนี้ป่ะรู้สึกเรือมันจะใช้ไม่ต้องเยอะโอเคได้อยู่แล้วก็เตรียมไม้สติ๊กไว้หนึ่งก็ได้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินต้องใช้ไป โอ้โหตะลุยเรืออุปอาทิตย์จะตกดินแล้วด้วยนี่เราหลับขนาดไหนวะเนี่ยตื่นเย็นเลยไม่ตื่นเช้านี่ว่ะชึบ ถึงแล้วเกาะอะไรวะเนี่ยเกาะปริศนาแอตแลนติกาโอ้ยดูดิบ้านเราอยู่กลางทะเลแบบโดดเดี่ยวเดียวดายในทุ่งเร่อะ โอ้โห เกาะบ้าเลยวะเนี่ย โอเคน่าบังชีวิตได้อยู่แหละเฮ้ยเฮ้ย มีคนตายด้วยแม่งเกาะบ้าแล้ววะเนี่ย อาจจะเขาอาจจะแค่สักขาดสารอาหารแต่ว่าตัวเขาขาดคือเหมือนโกโจซัตโตรุเลยนะเฮ้ย โอ้ยข้างล่างมีถ้ำให้ลงไปด้วยไหม ลงไปดีปะวะลงไปก็ได้ไม่ลงก็ไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรอยู่ไปก็ข้างบนก็ขาดแคลนอาหารโอ้ยขอปลอดภัยเด้อโอ้ยฉันว่าโผล่ไหนวะเนี่ยลงเชื่อมมาลงนู่นลงนี่ก็โผล่ไหนก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นถ้ำอะไรบางอย่างเลยแต่ว่าฉันก็อยู่ที่นี่ได้นะคิดว่าน่าจะปลอดภัยมั้งที่เนี่ยเฮ้ยข้างหน้ามีประตูด้วยเหรอแสดงว่าที่นี่มีคนเคยมาแล้วหรือเปล่านะเป็นไปได้อยู่นะเนี่ยอะไรอ่ะ ข้างหน้าเป็นลาวาแล้วก็มีทางอะไรเหมือนจะเป็นทางขาดเราต้องกระโดดลงไปอ่ะแต่มีประตูด้วยงั้นเราไปทางอื่นดีกว่าเราไม่มีกุญแจอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยมีกล่องด้วยแสดงว่าที่นี่มีเคยมีคนเคยมาจริงเฮ้ย อะไรอะปืนเหรอปืนแล้วก็มีอ่าตีนกบกับที่ว่ายน้ำเอามาทำไมวะเนี่ยอ๋อเอามาดำน้ำตรงนี้หรือเปล่าวะ ก็มีกล่องอื่นที่ไม่มีของด้วยนี่ปืนอะไรอ่ะอุ้ย โอเค ปืนระเบิดจริงด้วยโอ้โหของแท้เลยว่ะ ตรงนี้มีน้ำด้วยให้ลงโอเคเราน่าจะไหวอยู่มั้งเรามีที่กั้นหายใจกับที่ช่วยหายใจแล้วจะดูที่กั้นเลยแล้วก็มีตีนกบฮึบ ไป โอ้โหย ตรงนี้มีเฮ้ยมีกล่องเต็มไปหมดเลยว่ากล่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะกล่องเพียบเลยเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้ยปืนระเบิดมาโดนตัวเองนี่ว่ะ อุ้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องปีนขึ้นบนก่อนเพื่อที่จะ เฮ้ยหายใจใต้น้ำอุ้ยฉันต้องข้ามมาเดี๋ยวเนี่ยแต่ว่ามันมีของที่ฉันอยากได้อยู่นะไม่ใช่อยากได้หรอกมีของที่สำรวจอยู่มันมีกล่องอะไรเต็มไปหมดเลยอะแต่เหมือนเราต้องข้ามมันก่อนอะโอเคไปฮึบ มาเลยไอ้จระเข้ผีสางนางร้ายตัวประหลาดมันอยู่ไหนวะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อะอยู่ไหนวะยังไงเจอแล้วโดนไปดิ เข้าไปเลยเข้าไปเลย โดนไปดิโดนไปดิเข้ามาเลยไอ้น้องเข้ามาเลยน้องโดนฉันนิดนึงฉันกระแทกนิดเดียวไม่เป็นไรฉันไม่เจ็บมากหรอกแกต้องโดนโดนไปดิโดนไปดิอุ้ยอุ้ยเราต้องเคลียร์มันก่อนว่ะไม่งั้นเราจะไปที่อื่นไม่ได้มาใกล้มาใกล้มาใกล้แล้วยิงอุ้ยตายเลยเหรอ ปืนโคตรแรงอ่ะสวยสวยโอเคดูกล่องดิอุ้ยแย่แล้วต้องขึ้นไปหายใจอีกหายใจตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ อ๋อมันต้องมีที่ที่แบบมีของอยู่วะไปนึง เรารู้ว่าอาจจะมีของแบบแบบของสมบัติเลยอะไรอย่างงี้เปล่า ไม่มีเลยไม่มีเลยหรือว่าจะมีกุญแจบางอย่างที่เราอาจจะไปห้องต่อไปได้ ดูที่อื่นนี่ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีข้างล่างหรือเปล่า ตรงนี้มีกล่องเต็มหมดเลยว่ะชึบ ไม่มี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 อะไรเลยหรือว่า ชึบเฮ้ย จริงด้วยมีทางไปต่อนี่อุ้ยแต่ว่าอากาศจะหมดแล้ว รีบก่อน โอเค โอเคสวยสวยแก้หายใจกัน มีทองไปต่อด้วย อ๋อทางไปต่อมีกล่องมีแต่กล่องอันนี้ก็ไม่มีเฮ้ย เฮ้ย มีมีเพชรแล้วก็มีกุญแจโอเค รีบกลับดีกว่าเว้ยรีบกลับดีกว่าเว้ยเจอของดีเขาแล้วเว้ยเจอของดีเขาแล้วเว้ยรีบกลับเว้ยรีบกลับเว้ยชึบโอเคขึ้นมาแล้วเรามีเพชรอยู่เจ็ดเม็ดโอ้โหเพชรมูลค่าเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคแล้วก็เปิดอันนี้เลยเปิดประตูเลยโอ้โห ข้างหน้ามันอาจจะมีสมบัติอีกก็ได้นะเว้ยระยะทางข้างหน้าแบบปลายทางที่เราอาจจะมองไม่เห็นน่ะแต่ว่าเราต้องไปเว้ย เพื่อแบบ เพื่อแบบ เดี๋ยวเราเอาเท้ากบออกกันเลยแล้วก็หมุนกระโดดไปไงถึงวะเนี่ยอ๋อนี่ปะปึ๊บ แล้วก็ชึบโอเค ได้อยู่แหละโอเคจิบนิดนึงไม่เป็นไรแล้วก็กระโดดชึบสวยแล้วก็ หนึ่งสองสามปึ๊บชึบโอเคเกือบไปแล้วแต่ได้อยู่ ชึบ ชึบเจ็บนิดนึงไม่เป็นไรเจ็บอีกทีนึงโอ๊ยโอ๊ยแย่แล้วแย่แล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกแล้ววะเฮ้ย ชึบโอ้ยเกือบแย่แล้วเชียวโอ้ยเกือบแย่แล้วผู้ผู้ต่อให้หายร้อนก่อนทางต่อไปเราต้องไต่กำแพงเพื่อไปใช่ปะแต่กำแพงตรงนี้เพื่อไปขวามือโอเคหวังว่าจะได้อยู่แหละไปชึบ แล้วก็กระโดดเกาะสวย แล้วก็ข้างหน้าก็โอเคค่อยๆไปไม่ต้องรีบอ่าโอเคแล้วก็ คิดว่าได้อยู่ปะวะ ชึบ ชึบโอเคอุ้ยเรานี่เทพจริงเลยว่ะแล้วก็ต่อไปก็ชึบชึบไม่ไหวเกาะโอเคสวยลองโดดไปเลยก็ได้มั้งคิดว่าน่าได้อยู่แหละโอเคไปชึบโอเคชึบโอ้ยได้จริงด้วยแล้วก็กระโดดแล้วก็กระโดดสวยตรงนี้ก็ ชึบโอเคง่ายๆไม่ต้องรีบครับผมไปชึบครับแล้วก็ตรงนี้ก็อ่าไปทางนู้นได้ปะชึบอ่าแล้วก็ไต่ตรงนี้แล้วก็โอเคสวยผ่านแล้วเว้ย ดำน้ำอีกแล้วเหรอได้เลยใส่ตีนกบกันเลยชึบไปวู้ ดำน้ำอีกแล้วว่ะตีนกบที่ทำให้ว่ายน้ำเร็วขึ้นส่วนไอ้หน้ากากเนี่ยทำให้หายใจใต้น้ำได้นานขึ้นแต่เราก็ต้องไปหายใจบนบกอยู่ดีอะตรงเนี้ย โอเคแล้วก็เฮ้ย โดนโดนแล้วปะวะ ตกใจนึกว่าโดนอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยเหมือนมันจะมีตัวอะไรออกมาเลยว่ะน่ากลัวว่ะ โอเคค่อยๆไปแล้วกันไม่ต้องรีบเฮ้ยโอ้ยจริงด้วยพูดไปทันขาดคำแม่งมาแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยใจพร้อมพร้อมสู้มาดิมาดิโอ้โหมันโดนขนาดนี้ไม่เป็นไรเหรอปลาปลาประหลาดปลาตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันจะมากินเราแล้วยิงไปดิโอ้โหไม่รู้สึกไม่ระคายไม่ระคายเคือง มันทำมาจากอะไรหน้ามันไวเบเนียมปะเนี่ย มาดิ ทางนี้เว้ยไอปลาประหลาดมาดิมาดิอุ้ยหรือว่าตัวมันแข็งเกินไปว่าเพราะหน้ามันเหมือนจะเป็นหินเลยอะปลาหินเลยเนี่ยเว้ยอย่ากัดฉันเลยอย่ากัดฉันเลย มาดิมาดิเฮ้ยอย่าเราต้องขึ้นไปหายใจขึ้นหายใจปึ๊บโอเคแล้วก็กลับไปสู้ต่อ มาดิมาดิ โอ้โหมันแข็งแกร่งมากเลยว่ะเฮ้ยอย่าอย่ากัดฉันเลยอย่ากัดฉันเลยอย่าแง้มอย่าแง้มขาขามีไว้เดินหรือว่าเราข้ามมันไม่ได้วะหรือว่าเราข้ามมันไม่ได้จริงวะ เราเราต้องหาทางที่มันเป็นหินบางๆหรือว่าทางตรงนั้นก็ได้โอเคอยู่ไหนมาดิโอเคเดี๋ยวเราลองยิงทันก็ได้เหมือนจะมีทางไปต่อหนึ่งสองสาม ปุ้ง อุ้ยจริงด้วย <coughs> แย่แล้วจะจะ <coughs> ขาดอากาศหายใจโอเคเฮ้ยสวยมันตามมาว่ามันตามมาโอเคแต่เมื่อเหมือนโอเคมันมาไม่ได้มันติดยิงแม่งเลยอุ้ยอย่ายิงเดี๋ยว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 เสาพังโอเคไปต่อไปต่ออุ้ยมันมาได้นี่หว่าฉันว่ามาไม่ได้โอเควิ่งต่อไปต่อเว้ยต่อไปเลี้ยวซ้ายโอเคไปต่อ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 ตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วตัวบ้าเอ้ยยิงยิงมันก็ไม่เข้าเหมือนหน้ามันจะเป็นหินมั้งโอเคขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปตามมาแล้วตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันจะมากินฉันแล้วอุ้ยโอเคทางหายใจนี่หว่าไม่ใช่ทางออกไปต่อไปต่อ เฮ้ยอยากกลับบ้านแล้วครับผมอยากกลับบ้านแล้วครับตามมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยไอ้ปลาประหลาดฮึบฮึบ ชึบโอ้ยอย่านะ อย่านะเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามามาดิมาดิมาดิเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเชือกเหรออุ้ยไต่ขึ้นก่อนเลย อุ้ยโอเคตามมาไม่ได้ดิแกมันเป็นปลาเว้ยไม่มีทางได้ขึ้นบนบกหรอกไอ้บ้า เฮ้ยเจ๊โชคดีได้น้องขึ้นบนแล้วโอ้ยขึ้นมาแล้วโว้ยอุ้ยแต่ว่าลงไปแป๊บเดียวถือว่าก็ก็ได้ของอยู่แหละได้พงก็ได้เพชรอยู่แหละเออสบายใจแล้ว
โอ้ยอยู่บ้านไหมเอ่ย
เสียงใครวะเสียงคุ้นๆฉันว่าฉันได้เสียงคุ้นๆนะ
โอ้ยอยู่บ้านไหม
ทางนี้
ทางไหนวะเอ้าอยู่นั่นเองเหรอตาจ๋าสวัสดีจ้าเป็นไงบ้าง
แกนี่เองที่พาฉันมาออกทะเลใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วมันคือการทำให้แกสำนึกนะนะสำนึกบุญคุณหรือยังว่าการอยู่ทะเลนั้นมันอันตรายขนาดไหนฉันก็เลยต้องเก็บเงินเพิ่ม
เดี๋ยวเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ๋อเก็บค่านี่ไงค่าที่แกอ่าสิบห้านาที
เออก็ได้ก็ได้เอางี้ ผมให้สิบเท่าเลยยี่สิบเท่าเลยสามสิบเท่าหรือร้อยเท่าเลยแต่ขออย่างเดียว
อะไร
เอาบ้านผมไปคืนด้วยได้ไหม
โอ้ยแกจะเอาเงินมาจากไหน
มานี่มานี่มานี่ เอาไปให้ไปสองเม็ดก็สองเม็ดนี้ก็น่าจะประมาณสักสองล้านได้มั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้ได้นายจ๋าโอ้ยขอบคุณมากเลยนายจ๋าฉันขอประทานโทษด้วยที่เอานายจ๋ามาปล่อยทะเลแบบนี้เดี๋ยวขอเช็คแป๊บเพชรจริงหรือเปล่า โอ้เพชรจริงฉันเลียแล้วของจริงเลย
อุ้ยเลียทำไมเนี่ยอ๋อเป็นว่าพาฉันกลับบ้านด้วย
โอ้ขึ้นเรือนายจ๋าเดี๋ยวฉันพาไปส่งบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลูกน้องสักร้อยคนมาเอาบ้านคืนนะจ้าเอาแบบกลับไปที่เดิมเลยจ้า
ได้เลยไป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 เฮ้ยฉันว่าไม่ต้องแล้วไม่ต้องกลับบ้านตรงนี้แล้วเดี๋ยวนายพาไปฉันพาฉันไปซื้อบ้านใหม่เลย
โอ้ได้เลยจ้านายมีกี่เพชรอ่ะ
อ่ามีห้าเพชรเหลือ
โอ้ยนายจ๋านายซื้อคฤหาสน์ได้เลยนะไปไปเดี๋ยวฉันพาไปนะโอ้นายจ๋าได้แสนดีชะมัดเลยใจดีใจดีเนาะ
แหมตอนแรกด่าฉันแทบตายไอ้บ้า